รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้นะคะยังเป็นช่วงโควิด คุณผู้ชมอย่าลืมใส่ใจดูแลตนเอง ด้วยการล้างมือให้บ่อย สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกนอกบ้าน และไม่เป็นอยู่ในห้องหรือสถานที่ที่มีผู้คนจำนวนมากนะคะสำหรับประชาบดีคนดีใต้ผืนฟ้าวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณพิพัฒน์อู่พิทักษ์ผู้ที่เคยอยู่ในกระบวนการยุติธรรมก่อนกลับตัวเป็นคนใหม่หลังพ้นโทษโดยเขาได้เข้าขอทุนจากมูลนิธิบ้านพระพรมาขายข้าวแกงและได้ใช้เวลาว่างเป็นจิตอาสาขับรถส่งนักเรียนซึ่งเป็นบุตรของผู้ต้องขังที่พ่อแม่ติดอยู่ในเรือนจำช่วยพาเยาวชนจากสถานพินิจที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางส่งมาอยู่ในความดูแลของมูลนิธิบ้านพระพรไปรายงานตัวที่ศาลอีกทั้งยังนำความรู้ในการทำกีตาร์ของโครงการฝึกอาชีพช่วยเหลือผู้พ้นโทษเพื่อไม่ให้กลับไปทำผิดซ้ำอีกโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนทำให้เขานะคะได้รับรางวัลประชาบดีประเภทบุคคลผู้อยู่ในสภาวะยากลำบากที่ทำคุณประโยชน์และดำรงชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดีไปฟังเรื่องราวกีตาร์สร้างชีวิตของคุณพิพัฒน์กันเลยค่ะ
เฮ้ย เราขอละ เราไม่อยากกลับเข้าสถานพินิจอีก
เฮ้ย นานๆเจอกันทีเพื่อน นิดเดียวไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย ไม่ล่ะ ขอละเพื่อน
เข้าไปนั่งเล่นก็ได้ ถ้าไม่ดูดอ่ะ ไปเข้าได้นิดนึง นิดเดียวไม่ดูดก็ไม่เป็นไร นิดเดียว จริงๆ ไปเพื่อนไป เฮ้ย เออ เป็นไงบ้างวะ
นานๆเจอทีว่ะ
โอ้
ไม่อยากมา
มีอะไรมาแนะนำบ้างวะเพื่อนวันเนี้ยมีอะไรมาแนะนำวะ
ของโคตรดีเลยวันเนี้ย มีคาเวียร์ล็อตใหญ่มาปาร์กล่าวว่าปาร์ตี้เต็มที่เลยนะ
โอ้โห เฮ้ยเอาหน่อยดิเพื่อนนานๆเจอกัน
ล็อตนี้
เออ
อืม
ล็อตนี้มาจากหูนู่นเลยนะ
โอ
อุ้ย้
ย เฮ้ยขอมั่งดิวะ
ของแม่งดีว่ะ
เฮ้ย เอาก่อนบ้าเอาก่อนเลยเอาปะไม่เอาใช่ไหม โอ้ โหของเขาดีจริงๆว่ะเพื่อนโอ้ย ยอดอืม
โคตรฟินเลยว่ะ
อืมส่งแล้วนี่รอมันเป็นอาทิตย์อ่ะแม่งส่งมาจากต่างประเทศอ่ะ อืมของโคตรดีอ่ะ
โคตรดีเลยว่ะ
เหี้ย เฮ้ยแม่งของดีวันเนี้ยแม่งสุดยอดเลยมีเพื่อนเรียกเพื่อนเลยอ่ะเอาหน่อยเด้
หยุดอยู่เฉยๆยกมือขึ้นอยู่เฉยๆ
อะไรวะเนี่ย
อยู่เฉยๆ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าครับอย่าทำผมผมเปล่าครับไม่เกี่ยว
เอามือไว้หลังไว้ ไปล็อกคนดูไว้ไปล็อกคนดูไว้
ผมจะไม่ปฏิเสธเหตุการณ์ครั้งนั้น ว่าผมไม่ผิด เพราะผมรู้ดีว่าผมผิด ผิดที่ยังปล่อยให้ตัวเอง เข้าไปอยู่ในที่แบบนั้น
สวัสดีครับคุณก้อง
สวัสดีครับ
ผมมาจากมูลนิธิบ้านพระพรนะครับ
แล้วมูลนิธิบ้านพระพรคืออะไรล่ะครับ
เป็นมูลนิธิที่คอยให้ความช่วยเหลือให้โอกาส สร้างอาชีพใหม่กับนักโทษที่พ้นโทษนะครับ หลังจากพ้นโทษแล้วติดต่อที่บ้านพระพรได้เลยนะครับ
ได้ครับ
นี่ครับ ถ้าสนใจก็ เชิญได้เลยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ผมทำได้แค่ภาวนา ว่าสักวันหนึ่ง ผมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ให้ดีกว่านี้ ผมคิดว่านี่แหละคือโอกาส โอกาสที่ผมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ
ครับ ผมชื่อก้องนะครับ
ค่ะ
พอดีผมอยากขอโอกาสปรับตัว เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ครับ
อืมค่ะที่นี่มูลนิธิบ้านพระพรนะคะที่นี่เปิดโอกาสให้เสมอเลยค่ะ
ครับ พอมีตำแหน่งอะไรว่างให้ผมทำบ้างไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวขอลองเช็คสักครู่นะคะ
ครับผม
อืมตอนนี้จะมีเป็นตำแหน่งช่างทำกีตาร์ค่ะถ้าสนใจก็สามารถลองฝึกลองทำดูก่อนได้นะคะ
ครับ ได้หมดเลยครับ อันนี้เริ่มงานได้เมื่อไหร่อะครับ
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็สามารถเริ่มงานได้ทันทีเลยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย
ครั้งนี้แหละ ที่ผมจะเริ่มต้นใหม่ เป็นคนดีกว่าเก่า ผมตั้งใจไว้อย่างนั้น
สวัสดีครับพี่นิด
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ผมชื่อก้องนะครับ
ครับสวัสดีครับก้อง
พอดีผมอยากให้พี่นิดสอนทำกีตาร์ให้ผมหน่อยนะครับ
ครับ อ๋อได้เลยครับได้เลยคราวเนี้ยก้องรู้ไหมว่ากีตาร์เนี่ยมันมีไม้หลายชนิดเลย
ครับ
ในในหนึ่งตัวเนี่ยที่เราจะทำ
มีอะไรบ้างอะครับพี่นิด
ครับมันจะมีไม้หน้าไม้หลังไม้ข้างมีคอนะครับอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นไม้หน้าใช่เราจะวาดรูปให้ตามกีตาร์ที่เราต้องการนะครับ
อันนี้ไม้อะไรครับ หลังใช่ไหมครับ ครับผม
ส่วนไม้หลังเนี่ยฮะ
ตอนนี้เป็นไม้หลังนะครับ
ใช่จะได้เป็นทรงของกีตาร์
โอเคครับ
นะครับ
ไม้เป็นทรง
เป็นไม้นะครับเป็นไม้ซ้ายขวาสอง
ผมทำทุกอย่าง เพื่อพิสูจน์ว่า ผมเปลี่ยนไปแล้ว
เนี่ยครับ
และผมก็ไม่ลืม
ตามตัวที่เราประกอบเสร็จแล้วแล้วเราก็มาใส่ตัวกีตาร์นะครับ
ที่จะแบ่งปัน ให้ผู้อื่นได้เริ่มต้นใหม่
ครับ อันนี้
อย่างที่ผมเคยได้รับมา
อืม ตรงนู้นนะฮะ อืม ตรงนี้ขึ้นรถเลยครับเด็กๆ เดี๋ยวพี่ไปส่งมูลนิธิ ครั้งแรกพี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเลยครับ ครับ
ตอนนี้ฉันใกล้จะคลอดแล้ว อยากจะฝากทางมูลนิธิทำเรื่องรับเลี้ยงลูกฉันด้วยนะคะ